ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน มีนายศักดาภูมิตั้ง เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวอมรรัตน์บุตรดี นักวิชาการศึกษาชำนาญการ เป็นหัวหน้าสถานศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด 3 ศูนย์ 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนราชนุเคราะห์ มีบุคลากรครูทั้งหมด 3 ท่าน ดังนี้ นางอรุณรัตน์คุณาธนสกุลเจริญ ครูชำนาญการ นางวิสาขาวงชัยยา ครูชำนาญการ นางสาวเยาวลักษณ์ขันธเนศผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพระธาตุบังพวน มีบุคลากรครูทั้งหมด 3 ท่าน นางสาวประภาพันธ์เหมชัย ครูชำนาญการ นางรัศมีเหมชัย ผู้ดูแลเด็ก นางสาวกฤชกรผ่อนทองห้าว ผู้ดูแลเด็ก 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเชือก มีบุคลากรครูทั้งหมด 3 ท่าน ดังนี้ นางราตรีปานิเสน ครูชำนาญการ นางอัมคาปานิเสน ผู้ดูแลเด็ก นางสมคิดจันกูล ผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน มีกิจวัตรประจำวันแต่ละวัน จะมีครูเวรคอยรับตรวจสุขภาพคัดกรองเด็ก การจัดกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม สติปัญญา 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีการเคลื่อนไหว ส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ได้ฝึกการทำงาน และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการในการสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมการเล่นตามมุม เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่น อิสระตามมุมที่จัดไว้ เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ 5. กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหว และแสดงออกโดยยึดความสนใจ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียว หรือเล่นเป็นกลุ่มได้ สำหรับโครงการอาหารกลางวันศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอาหารกลางวัน จากตัวแทนผู้ปกครอง และหน่วยงานต้นสังกัดในทุกๆสัปดาห์ และในทุกปีการศึกษาจะมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามโครงการต่างๆ
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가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 리 링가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 리 손에 손을 잡고 모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 둥글게.